สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็มาที่สำนักสงฆ์อำไพวรรณเนาะค่ะเนาะ มาถวายเงินปู่ ท่านที่อยู่ทางบ้านบริจาคมาผ่านเจ๊แดงเนาะ นะคะ กราบไหว้พระก่อนเนาะขอพรเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม จังไป ไปแล้ว มื้อนี้ก็มาสาย4 โมงกว่าค่ะ กว่าสิขึ้นแล้วเนาะ แพ็คของอยู่ แพ็คของส่งให้เพิ่นให้ลูกค้า เพิ่นสั่งจับเงินจับทองนำ แล้วก็กระเป๋านำกระเป๋าก็ยังอยู่ค่ะ จับเงินจับทองก็ส่งของทุกมื้อค่ะ ตอนนี้ส่งไปรษณีย์แล้ว บ่มีปัญหาเนาะ เพราะว่า ถ้าถึงบ่ นั่นเพิ่นก็ตีกลับ เดือนสกาวอยู่ข้างในแล้วกับปู อ้าวนกน้อย Channel สีนกค่ะ Channel กับหมด Channel สาวๆทีมงานเจ๊แดง สีนก Channel มด Channel
ฝากติดตามไม่ได้บน channel
อันนี้มันหยัง Channel นะ
เอออันนี้สกาว channel แล้วกัน
ไหว้ปู่ก่อนนะคะ
ทำบุญน้ำปูก็เจ้าฝากไล่เงินมาไล่ซื้อเขา
เอา หลายปันใด เอาของเดือนสกาว
1,600นี่แหละจะว่าจะทำบุญน้ำปูอีกเป็น1,800
ขันหามา
อยู่หันละ
เอาขันหาลงมาถวายเพิ่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ให้ท่านผู้ชมโมทนาสาธุนำรับศีลรับพรไปนำกัน
ออน ข้าหน่อยเด้อปู
ขอห้าน้อยเด้อปู่สิ อย่ารวยคู่มือหลาย
เดี๋ยวสกาวก็ไม่ได้ถือได้ล่ะแต่ให้แฟนครับถือไหม
ปาดคือผู้ใหญ่คักแต่เดือนสกาว
โอ้
<laughs> สิว่าไปกวดประกวดธิดาสร้างนี่เด้
ค่ะ
<laughs> เท่าใดได้เท่าใดเดือนสกาวมีของไผแน่อ่านว่ารายชื่อ อ่านมาของเจ๊แดงก็สิอ่าน ผู้เพิ่นฝากทำบุญอ๋อเพิ่นฝากกัน
สามสองเลยสี่ส่วนหัว
เจิม
ใคร
เพิ่นฝากกันมา เอาใบโฉนดที่ดินเนาะมาให้ปู่เจิมมาให้ปู่ทำพิธีจะได้ขายง่าย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะวันนี้มดก็พาเข้ามาที่สำนักสงฆ์
อ้าวคุณสิรินวล คงประภาเองพระเจ้าประภานี่ล่ะ ค่ะก็ถวายปู่ให้แล้วเด้อค่ะคุณศรีนวลเพิ่นก็ฝากปัจจัยมาพร้อมละเดี๋ยวเอาซองมากัน
นับสิรับเงินให้
เจ๊แดงก็ได้ถวายปู่ให้แล้วเด้อผู้ฝากที่ดินมาเนาะ อ่ะเพิ่นให้ปู่ แล้วปู่ก็สิทำพิธีสวดให้ เจ๊แดงก็สิมาอ่านรายชื่อรายนามผู้บริจาคเนาะค่ะร่วมทำบุญกับสำนักสงฆ์อภัยวันงวดก่อนเจ๊แดงมาถวายแล้วได้อ่านชื่อไปแล้วคนที่ขาดก็มีคุณเฉลียวภักดีแสนนี่ งวดก่อนเพิ่น ถวายมา200ทำบุญมา200เนาะ
อ่านซื้อและอ่านเงินเลย
งวดนี้
อ่าน
คุณแคทจากเดนมาร์กปู่เมื่อวานนี่เพิ่นโอนมา10,000เพิ่นบอกปู่บ่ค่ะ เนี่ยบอกโอนมาเพิ่งโอนมาเมื่อวาน
10,000 เลย
เออเออ
โอ้
คุณเพ่นศรี
อนุโมทนาสาธุน้ำเพิ่น
คุณเพ็ญศรีโอ้นามสกุลยาว ภูบุภากาญจนะ400 บาท คุณเฉลียวภักดีซอยแสน
เอา
2,895 บาทได้คุณเฉลียวภักดีแสน
อ่า
2,895 บาท พองวดก่อนมันขาด
พอกันเลยเอามาพี่เนาะ
<laughs> คุณกัลยา คุณกัลยา200 บาท คุณอุดร เนตรแสงสีพร้อมครอบครัว500 บาท คุณสุวัฒน์ ยูนสวัสดิ์2,000 บาท คุณลำไยละหง300 บาท คุณรอน1,000 บาท คุณนพภัยจิต
เจ๊แดงเพิ่นกำลังอ่านชื่อคนที่มาทำบุญสำนักสงฆ์อำไพวันนำ
1,000 บาทคุณประภาพร 500 บาท
กันค่ะท่านผู้ชม
คุณจันศรี
ยอดเงินประมาณอยู่20,000นี่ล่ะ
คณานิต100 บาทคุณชนิน
ของเจสำหรับเจ๊แดง
แพ้วสนะพร้อมครอบครัว500 บาทแต่เพิ่นก็ฝากทำบุญกับปู่สำนัก
กำลังอ่าน
วัดป่าพุทธรักษาไปแล้ว500 บาทเนาะคุณชนินแพ้วชนะพร้อมครอบครัว
อนุโมทนาสาธุน้ำเด้อค่ะเด้อ
นะคะ
ที่สำนักสงฆ์อำไพวัน
กันลู ย่างอีกเนาะ
มาเกิดมาทำบุญนำ
ย่างอีก
เจ๊แดงเพิ่นอ่านรายชื่ออยู่ค่ะ
อีกอยู่หน้าหนึ่ง
แล้วก็
อยู่หน้าใดเนาะนกน้อย
ค่ะอันนี้ค่าของ
คุณสุมนทา500 บาทเนาะคุณกาญจนา200 บาท คุณประสาน100 บาท คุณผ่องอำไพคำเรียน200 บาท คุณวันนีเกตประยูน300 บาท
โอเค
นะคะ ร่วมเป็นเงินตัวนี้เท่าใดแล้วนกน้อย
เจ๊แดงว่า20,000เลย
ตัว ที่หลังอ่ะ
นกไปร่วมใส่หนานั่นนะเด้อล่ะ
ตัวนี้ ไปร่วมใจหรือบ่
20,000น่ะ
วันนี้ 500ร่วมอยู่นานนี้แล้วบ่
รวมเส้นหนานั้นแล้ว อันนี้ก็1,000
ร่วมไปแล้วบวกไปแล้ว1,000
เอาบวกไปแล้ว 1,000 20,390ไว้เอา
รวมไปแล้ว 20,395 บาทอ้าว นี่ยอดนี่เนาะค่ะ อันนี้หนานี่ยกหนานั่นมาร่วมกันเป็น
โอ้ รวมยอด
20,395 บาทค่ะ
โอ้ยตัวมาหาสามหาเก้า
อันนี้ก็ลง95เนี่ย
บ่
193โอ้มันก็ยอดมาเพิ่ม 10,000
ว่าเป็นหยัง อยู่พี่กับบ่ต้องยอดนี่
นะคะอนุโมทนาสาธุบุญนำ ท่านผู้ชมในครั้งนี้เนาะ
ยอด 309 ยอดอยู่ปลายอยู่ที่ 395 บาท
ที่มีใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญ ขอให้ได้รับ บุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ปู่ให้อวยพรกันแล้วกันเจ๊แดงอาจสิบ่มีวาจาสิทธิ์ทอปู่เนาะค่ะเนาะ
20,395 บาทยอดเจ๊แดง
โมทนาสาธุนับมาบัดนี้เงินเฮา
มาในรอบนี้เนาะ
ท่านผู้ชม 20,395 บาทค่ะ ถวายรวมกับเจ๊แดงเนาะค่ะเดือนสกาวน้ำเดือนสกาวของมันต่างหากแล้วล่ะถวายไปแล้วเนาะหรืออยู่น้ำกันนี่บ่
เฮ้ยอยู่นี่กัน
น้ำกันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ยอดของ
สาธุ
สาธุถวายให้ปู่ โมทนาบุญ
การเปลี่ยนชื่อ
รับศีลรับพรรับ
เอาละครตัวบัดนี้เด้อ
ผ่อนเสียงลงก่อนเนาะ ตั้งจิตค่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ชื่นชมยินดี กับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวันอาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดี กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนญาติโยมพ่อแม่พี่น้องที่ถวายจตุปัจจัยในวันนี้ขออ้างอิงพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้อภิบาลประทานพรปกปักรักษาท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย คิดนึกปรารถนาสิ่งใดถ้าสิ่งนั้นเป็นไปในทางที่ชอบขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ
สาธุรับพรไปกันได้ค่ะท่านผู้ชม ที่วัด
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยมังคะเลปรามาจาริยสงฆ์ข้าเจ้าตลอดทั้งคุณบิดรมารดา
สองกันให้เรา
คุณครูบาอาจารย์บารมีหลวงปู่ใหญ่เทพพระบุรสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีภูมิมัดภูมิมาภูมิบ้านภูมิเมืองบารมีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นาคีนาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบ้านปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดลบันดาลพิบาลประทานพรขอให้เกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลเกิดบุญเกิดวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดีเป็นเลิศนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภากัสสะปัจจขะนาเมติอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง โชคดีทุกคน
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุ
ุ
โชคดีทุกคนนะครับผู้ชม
<laughs> นึกว่าปูได้ยินปูว่าพะยังติดสามไว้เลข
ของเดือนสกาวก็
ติดตามไว้ค่ะ
มีคุณสติลาดาลิศ100
ปูบอกว่า
บาทคุณคณิตาคำเกิด 209บาท
เดือนสกาวเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นทำงาน
คุณมนัญชัยคันธชัย500 บาทคุณนุชนาถคำบอลพิทักษ์ 200 บาท
น่าจะว่าเป็นนาแล้ว
คุณชลมจิต อินทราเสนี300 บาทคุณละไมเวียงวิเศษ200 บาทคุณบงกฎชลมจิต100 บาทอนุโมทนาสาธุ
อ่านของเจ๊แดงน้ำเนี่ยอ่ะ
ด้วยนะคะท่านผู้ชม
อ่านของเจ๊แดงน้ำอ่ะ
เจ๊แดงอยากให้อ่านอยู่
ของเจ๊แดงยอดสาม ยอด20,300เพิ่นเด้
บอกป้าดยอด30,000 20,000 30,000
20,395ลง 95
อ่านออกว่าเราตรงซื้อเจ๊แดง
อ่านแต่ซื้อก็ได้
ทำบุญสำนักสงฆ์อำไพวัน คุณแคทจากเดนมาร์ก 10,000 บาท คุณเพ็ญศรี ภูบุปผากาญจนา400 บาท คุณเฉลียวภักดีแสน2,895 บาท คุณกัลยา สนทองหลัง200 บาท คุณอุดร เนตรแสงสีพร้อมครอบครัว500 บาท คุณสุวัฒน์ ยูรสวัสดิ์2,000 บาท โอ้มีแต่คนโอนมาหลายๆ คุณลำไยละหง300 บาท คุณรอน1,000 บาท คุณนพ ชิต
นพไพศิษฐ์
นพไพศิษฐ์บุตรวงบุตร1,000 บาท คุณประภาพร นินมงคลเลิศ500 บาท คุณ จันศรีคณานิต100 บาท คุณชนินแพ้วชนะ500 บาท แล้วก็ทุกคนพร้อมครอบครัว เนาะ แล้วก็คุณสุมนทา500 บาท คุณ กาญจนาสวามิชัย200 บาท คุณประสานลีวัน100 บาท คุณผ่องอำไพคำเรือน200 บาท คุณวันนี เกตประยูน300 บาท อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลครั้งนี้ด้วย
โมทนาสาธุเนาะขอให้ได้รับบุญรับกุศลทุกคน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีความสุข
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ทั้ง ทางกายและทางใจเนาะ
เห็นอยู่ครับแต่บ่ได้ซื้อครับเสียดายแห้งครับประสันโอ้
ส่วนมากคนก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เนาะ เดือนเก่ายันบ่ทันการกันเลยเฮ็ดไปคลิปไป2 นาทีนึง
ก่อนหวยออกนั่นคนเบิ่งอยู่30,000พอหลังหวยออกยอดเบิ่งอยู่5-6 หมื่นปู่เขาก็มาเห็นทีหลัง บางคนก็ว่า ลงหลังคลิปออกสิไปลงหลังคลิปออกจั่งใด
แม่นอยู่ปู คุณละไมเดือนสกาวก็เอาเงินมาถวายจากที่ไม่ได้ มาเนาะ100 บาท
เจ้าของมาเบิ่งรุ่นก็ว่าลงรุ่น
ปูเพิ่นว่าปูว่าเลขออกเลยจังเอาลงเหมือนกันปูก็จะใส่ที่สีได้นั่นแท้
<laughs> เพิ่นเว้าซื่อๆมีคนเดียวสองคนเท่านั้นล่ะนอกนั้นเขาเจ้าก็รู้อยู่
ฮะ บ่ละเราบอกหัวมวนนี่ล่ะ
อืม
<laughs> ผู้บ่มีโชคก็คิดไป คิดเขาคิดจั่งซั้น
ไปอยู่แสมาเพิ่นว่า เพิ่นน่ะไปอยู่แสมาวันเฮาดิ
เออ
เอาเฮ็ดคิดอะไรเฮ็ดคลิป2 นาทีเนาะยันลงมาทัน3 โมงเนาะปูเนาะ
เออย่านเพิ่นบ่ได้เนาะ
ยันก็เจ้าบ่ได้มาสิ
โยม โยมกรุงเทพนี่เขาจะโทรมาบอกเขาจะได้สามตัวมันก็
จ้ะ
แต่ว่าส่วนมากได้เป็นต้น
คุณวันเพ็ญก็ได้ 3,000ได้
ได้สามตัว
บอก
3,000เพิ่นสิมาวันที่
เพิ่นสิมาวันที่27 28นี่ล่ะปูสิมาอยู่
ประมาณ 27 ถึง 29นี่ล่ะเพิ่นสิมา
เพราะว่ากลับมาจากสุรินทร์ก่อน
แต่ว่าขึ้นมาติดเขาไปเรื่อยอยู่หรอก ตอนนี้เขาจะนึง
สาธุ กดไลค์กดแชร์ใครกดไลค์กดแชร์ก็
ขอโพดภายลูกหลานเนาะปู่ย่าบุญบารมีปู่
รับบุญกันไป
ไปเรื่อยๆนะ
เนาะ
คนแฮ่งเศรษฐกิจบ่ดี
หน่วย
ก็อย่าหลายเด้อ
เขียนงามๆหรอประเทศนี้
จัง
เขียน
งาม
งาม
งามๆแล้วก็
เลยตอนนี้กับว่างามมันมาเนี่ย
บอที่เขียนงามๆแล้วก็น้อยๆตัว
อ๋อ
ตัวเดียว
ตัวเดียว ทำตัวตรง
ดวงมีบุญมีก็สิเอา
บ่แม่นดิ งว
ดีดี
งวดนั้นเพิ่นให้88กับ85นะงวดต่อมาเพิ่นให้3ตัวตรงเลยเด้ที่ถูกกัน
958โอ้เพิ่นให้
เพิ่นให้ 167แม่นบ่ปู่ จำได้บ่167 น่ะมันออก197
167 กับ 95 95เพิ่นก็ให้
เตรียมรถ
งวดเดียวนั่นน่ะ
เนาะ
สิบล้อ
งวดนั้นน่ะนั่นล่ะ
95กับ97น่ะ
เดือนสกาวถึง3ตัวตรงๆเด้
เออแม่นอยู่แปลถูกเออเพิ่นให้ลายเซ็น 197 179ผู้ใดแปลถูกก็ได้บุญหลายจั่งซั้นแหละล่ะ
มันจะอาจสิครบรอบก็ได้ เพิ่นให้ลายเส้น บัดนี้มันเป็นนั่น เป็น6 7ได้ว่าเดือนสกาวบ่เห็น1แต่ว่าแล้ว1ใส่ก็เลยถึง 3ตัวตรง
เออเออมันเป็นหนึ่งอยู่ไกลๆพี่เขาเจ้าได้สามตัวหลายเดะงวดนั้น
งวดหน้ารอติดตามไว้นะคะท่านผู้ชม
อืม งวดนี้เพิ่นสิให้งามๆ
อย่าพลาด
ถูกก็บุญวาสนาเราล่ะเนาะถ้าบ่ถูกก็อย่าเล่นหลายค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณ ไม่ค่อยได้ติดตามเพิ่นว่า กดไลค์กดไลค์ให้กดไลค์โชคดี
เอาพอได้กินได้ทานถ้าเสียก็เสียน้อยคันได้ก็
เนาะ
พอได้กินได้ทานพอบ่ขาดมือเรา
อยู่ในศาลา
ตามมีตามเกิด
ค่ะ
พี่เดือนฝากปู่ให้หน่อยว่าจะทำยังไงชีวิตจะดีขึ้นจะได้เข้ามาช่วยครอบครัว
เอาตามกำลังทรัพย์เรานั่นล่ะ อย่าทำให้ตัวเองเป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นเนาะ
ทำงานหยัง
ทำงานหยังเพิ่นว่า
ประสิทธิ์สุดประสิทธิ์สุด
เพิ่นดูดวง
ทำงานอะไรคุณประสิทธิ์สุดหรือเปล่านี่แหละ
ปู่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมคลิปหน้ารอติดตามใหม่ใกล้มื้อ
คือบ่เห็นกระดิ่งนำแน่เด้อจ้าต้องกดกระดิ่งนำแน่เด้อจ้า
นะคะในช่องสีมด
เอาปู่ประมาณ
บ่
Channel
มื้อใดสิให้
วันนี้มาที่สำนักสงฆ์
มื้อก่อน
มื้อ
อำไพ
เลขออก
สุดท้าย
วันนะคะมากับเดือนสกาวแล้วก็เจ๊แดงค่ะ
หรือหลัง
แล้วก็แอดมิน มด Channel นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
สมมุติว่ามื้ออื่น มันออกเนาะ
จ้ะ
วันนี้เจ๊แดงเอาเงินมาทำบุญนะคะ
คิดว่าสิให้มื้อนี้ล่ะ
จาก
จ้ะ
แต่ว่ามื้ออื่นก็สิ
แฟนคลับโอนเงินมา
ว่าจะมื้อแลงสิโทร
เน้น
ให้
มาดอก
อีกนะ
แล้วก็มาถวายให้
ตัดสินอีกที่หนึ่ง
เน้นให้แน่นอนอีกนะ
สำนักสงฆ์อำไพ
อ๋อฉะนั้นเราก็ลงต้องลงสองเที่ยเนาะ
วัดสว่างธรรมอารามค่ะ
วันนี้ก่อนหวยออกหนึ่งวันกับวันที่หวยออกเราต้องมา
วันนี้ถวายไป
ขึ้นมาหอนเขาเรียกว่าขึ้นมาหอน
เออ
22,000 บาท
เลยที่โทรมา
เออ
นะคะ
เซิร์ฟอยู่
บ่
ก็คือยังให้
ใครที่อยากร่วมทำบุญด้วยนะคะติดต่อเจ๊แดงคนเดิมแล้วก็เดือนสกาวนะคะ
เพิ่นอันนั้นล่ะไล่สดนั่นล่ะ ก็เป็นจังมื้อนี้แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เมียน
มื้ออื่นก็มาอีกซั่น
ในช่อง YouTube เลยค่ะ
เมียนเมียนมันจังสิเขาเนาะจังสิเขาล็อกเฮา
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ช่องสีมด Channel ด้วยนะ
ยังบ่ขึ้นเฮาก็สิไลฟ์สดขึ้นมาหอน
มา
คะ
สรุปข่าวไปเลย
ก็ไลฟ์สดจ้ะมาก็ไลฟ์สดเลยเนาะ
บ่ บ่แม่นสรุปหวยยังบ่ขึ้นไปเลยแล้วก็คุยกันแล้วก็
ยามมื้อ
บีบ
บ่ก็มาหาเพิ่นมื้อนี้
งวดที่แล้วปู่ให้
เออ มาหาเพิ่นมื้อก่อนมื้อเลขออกมื้อนี้มื้ออื่นเลขออกเราก็มาอีก
พี่ดูไม่ทันงวดที่แล้ว
เยอะมากแล้วก็โอนเงินมา
มาเพื่อความแน่นอนเพื่อความมั่นใจเนาะปู่เนาะ
ในช่องของเจ๊แดงนะคะแล้วก็เดือน
ฝันว่าเอาศพมาล้างอยู่บ้านแต่งวดนี้ฝันว่าเอามีดมาแทงจนตายเพิ่นว่า
นั่นล่ะถูกแล้วเลข
คุณนิติกร
ตายแล้วเลขน่ะ ถ้าซื้อนี่ถูกหวยเลย
ปู่ว่าฝันร้ายกลายเป็นดีกับฝันร้ายก็ถือเลขก็ดี
อืม
ฝันว่าแขวออกปู่ว่าดีก็ดีเนาะปู่เนาะแต่ว่ามันกำไว้คันตีดีๆคันตีโชคลาภกับฟันก็เป็นเก้าเนาะมือก็เป็นหากำไว้เนาะ
เราก็ทำบุญหลายๆ อืม
แล้วมันก็เลยได้โชคมันก็เลยได้
อืม
ปู่ก็เลยมาเปิดให้ก็เลยได้มา
ฝันร้ายกลายเป็นดีเพราะเดือนสกาวเพิ่นก็มาหาปู่ครูบาอาจารย์ให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็พากันไปปล่อยปลาเบิดครอบครัวมื้อนั้น
แม่น มื้อหันก็ไปปล่อยปลาดิปู่
ปล่อยปลา 2 กิโลพอดีบุญหลายเขาเจ้าปลามาขาย
ปล่อยลงปล่อยลง
ก็ซื้อไว้เบิดเลย
ปลาเค็งโตตัวงาม
เขาเจ้ามาขายก็เห็นโอ้ยงามไว้ว่าซั่นก็เลยซื้อไปปล่อย
แต่ว่าหันการดำเนินชีวิตเฮามันหนักแม่นบ่ เราว่ามีแต่แนวหนักๆเน้นสมาธิอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่าสมาธิเป็นบุญไง
ค่ะ
คันนั่งได้มื้อละ2 ชั่วโมงนี่คันดวงบ่ดีนี่โอ้ยตายแล่นได้มื้อละ100เที่ยข่อยนี่
อืม
โอ
เอาอีหลี้
ยก็แม่นเลยเนาะไผสิไปอดทน
กล้าเว้าปานนั้นบ่ได้
นั่ง
ไผสิไปอดทนขนาดนั้น
ได้อยู่คันไปอั่นวัดป่าพุทธรักษาเพิ่นก็พานั่ง
บ่แม่นคนเฮา
เช้าก็ชั่วโมงหนึ่งแลงก็ชั่วโมงหนึ่งตัว
ชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ก็ แม่นอยู่ดอกว่าเขาเจ้าวัดอยู่ที่ไหน
แต่ว่าคันนั่งอยู่เรือนบ่ได้ดอก
บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ค่ะ หลายคนยังบ่รู้จักปู่ที่เข้ามาใหม่ โอ้ยไปอยู่ไสปีกายเพิ่นละดังแท้
บ่กับแฟนคลับโดนแล้วแต่เพิ่นก็อยากถามว่าอยู่ที่ไหนอีกกันนะ
เออ คนที่เข้ามาใหม่เนาะ
ตามที่อยู่ซื่อดอก
บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครสำนักสงฆ์อำไพรวัลย์หรือวัดสว่างธรรมบันดาลเนาะ
สวัสดีค่ะ
บ้านยางงาม
สว่าง
รับแขก
โค
3 โมงเช้าถึงเที่ยง
3 โมงเช้าถึงเที่ยงรับแขกตอนเย็นนี่ก็ประมาณ4 โมงแลงตอน
4 โมงถึง5 โมงแลง
จ้ะ14 นา16 นาฬิกาถึง17 นาฬิกาเนาะ
อ๋อปูที่เพิ่นว่าฝันเมื่อกี้นี่เห็นบ่เพิ่นว่าฝันเห็นงัวตัวเล็กเยอะ ที่เดือนอะไรบ้างฝากถามปู่ให้หน่อยคืออะไรคะ ฝันเห็นงูเล็กน่ะ ชีวิตคนที่
มีโชคมีลาภเนาะค่ะโอ้ท่านผู้ชมขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นว่าคือ
ขอท่านผู้ชมโชคดีได้รับบุญกุศล
เพิ่นว่า ทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้นรายได้เข้ามาน่ะนะ
ทุกผู้ทุกคนที่โอนเงินมาหรือบ่โอนเงินมา
มาช่วยครอบครัวน่ะนะ เพิ่นเรียกว่าฝันเห็นงู
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่ง
งูหน่อย
น่าจะมีโชค
ประการใดขอให้ได้สมสิ่ง
ที่โศกว่ะ
งูก็คือเงิน
สมปรารถนาเนาะค่ะ
งอเงิน
งองูงอเงิน
ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวีเดน
ฝากติดตามเจ๊แดงทางช่องแป้งไลลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ